สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาชมกันต่อนะคะ เรื่องการเล่าการไปทำงานที่พัทยานะคะ ก็ ระหว่างที่อยู่พัทยาเนี่ย ก็มีฝรั่งมาจีบมากมายนะคะ มากมายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบเป็นร้อยเป็นพันคนนะคะ มากมายในที่นี้หมายถึงหลักสิบอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้แบบเข้าหาเราครั้งละสิบคนแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แบบนี้โอเวอร์เกินไปก็ อ่า คนนั้นมาจีบ อ่า คุยกันสักไปสักพักหนึ่งก็ไม่ผ่าน อ่า กลับบ้านใครบ้านมัน เดี๋ยวคนนั้นมาจีบ คนนี้มาจีบคุยไป อยู่พัทยาสามปีสี่ปีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เออ ก็หมดหวังและหมดหวัง หมดหวังเรื่องความรักนะคะ หมดหวังเรื่องความรัก ก็คืออยู่ที่พัทยาก็เพื่อที่จะทำงานทำมาหากินนั่นเองนะคะ ไอ้เรื่องความรัก ไอ้เรื่องหนุ่มๆนี่เป็นเรื่องรองนะคะ แต่ก็แอบมีหวังเล็กๆนะคะ ว่าวันหนึ่งอาจจะเจอรักแท้สรุปก็ไม่เจอค่ะ มีแต่คนมาจีบค่ะ แต่คนจริงใจและจริงจังที่จะสร้างครอบครัวกับเราไม่มีเลยนะคะ มีแต่คนพาไปกินข้าว ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเกาะอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่คนที่จะคิดจริงจังมีครอบครัว สร้างครอบครัวกับเรารักจริง หวังแต่งอะไรแบบนี้ไม่มีค่ะ หรืออาจจะมี มีค่ะ มี มีคนรักจริงหวังแต่ง แต่ว่าแบบ อายุเป็น เป็นพ่อเราได้อะ <laughs> เออ มีแต่มีรักจริงหวังแต่งก็มีแต่รุ่นพ่อรุ่นตาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ เราก็ไม่ไหวจริงๆ เราก็อยากคบคนที่แบบ อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน รุ่นน้องก็ก็ได้ไม่เป็นไร เออ อายุมากกว่าก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียว อย่าอายุมากจนแบบเป็นพ่อได้เป็นตาได้อะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ยเรารับไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเรากลัวมีปัญหาเรื่องอายุที่ต่างวัยเนาะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เรียกว่าไง ถ้าเราไม่ได้รู้สึกชอบคนคนนั้นจริงๆอ่ะ เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้ อ่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ละคนอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีใจหรือ ก็คือหมายถึงว่าต่อให้เขาจะปรนเปรอเราด้วยด้วยเงินมากมายแค่ไหน เราก็ เออ รับไม่ได้จริงๆ เออ ถ้าเราไม่ได้ชอบคนคนนั้นจริงๆ มันทำใจอยู่ด้วยไม่ได้ ทำใจนอนด้วยไม่ได้นั่นเองค่ะ ท่านผู้ชม นั่นแหละ นี่คือสาเหตุที่ ที่ว่าทำไมเราอยู่พัทยาหลายปีแล้ว เราโสด อ่า เราโสด ไม่ใช่ว่าเลือกมากนะคะ แต่ว่า เออ ไอ้พวกหนุ่มๆวัยรุ่นมันก็เป็นประประเภทเสเพลเนาะ เสเพล มันไม่อยากมีครอบครัว มันอยากเที่ยวไปวันๆ อ่า เราก็คุยได้ผิวเผินแต่ไม่สามารถหวังอนาคตไปด้วยกันอะไรเงี้ย สนุกสนานไปวันๆ แล้วก็คนแก่ที่หวังจะสร้างครอบครัวรักเราจริงๆเนี่ย ก็มีแต่แบบแก่ๆรุ่นพ่อรุ่นตาแบบเนี้ย เราก็รับไม่ไหว อ่า สรุปก็เป็นโสด เป็นโสดต่อไปนะคะ เป็นโสดมาจนอายุสามสิบ สามสิบกว่าปีนะ สามสิบกว่าปี พศ อ่า สองพันสิบห้านะคะ พศสองพันสิบห้านะ อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะถึงพศสองพันสิบห้า เราต้องย้อน เราต้องย้อนเล่าไปนิดหนึ่ง ตอนนั้นเราอายุ อ่า สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด นะ แล้วทีนี้เรา เราไปเล่นเว็บหาคู่ มันไม่ใช่เว็บหาคู่หรอก มันเป็นเว็บ เว็บคุยกับต่างชาตินะนะ อ่า เว็บคุยกับต่างชาติที่เรามีเจตนาไปคุยที่นั่น เพราะว่าเราต้องการฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ เนาะ พัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง ไอสิ่งที่เราพูดได้ในปัจจุบันก็งูงูปลาปลาพอรู้เรื่อง อ่า แต่ไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect พอพอกันพอสื่อสารกันรู้เรื่องกับต่างชาตินะคะ เราก็เลยก็มันโสดอะเออ โสดไม่มีอะไรทำก็เลยสมัครเว็บคุยกับต่างชาตินะคะ ซึ่งมีอยู่หลายเว็บมากมายนะคะ ก็แน่นอนหน้าตาเราก็บ้านๆแบบนี้แหละค่ะ อืม บ้านๆ ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดเนาะ ก็อ่อนกว่านี้ อ่อนกว่านี้สิบปี ตอนนี้เราสี่สิบสามแล้วนะคะ ก็เอารูปลง เอารูปลงไปสมัคร อ่า เว็บคุยกับต่างชาติ ก็มีคนแน่นอนมีคนติดต่อมาสนใจนู่นนี่นั่น เออ หลายชาติหลายภาษา แต่เราจะเลือกคบคน เราจะเลือกคุยกับคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เท่านั้น เพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหาด้านภาษาเนาะ ใครที่แบบมาจีบเราแล้วแบบคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเงี้ย เราไม่คุยด้วยเลยนะ เพราะว่าเราขี้เกียจเสียเวลา เออ แล้วการการจะคบกันเนี่ย ถ้าคุยภาษากันไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็ไปกันไม่รอดหรอก อืม ไปกันไม่รอด เคยเหมือนกันนะ เคยมีคนที่มาจีบเราแล้วทีเนี้ย เขาพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ เออ พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ พูดได้แต่ภาษาบ้านเขาอย่างเดียว แล้วการสื่อสารนี่แบบ แย่มากๆอ่ะ แย่ก็หมายถึงว่า เออ จะคุยอะไรกันก็ไม่รู้เรื่อง เออ จะคุยนั่นคุยนี่คุยรายละเอียดคุยต่างๆนานาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เออ แล้วทีเนี้ยคุยไม่รู้เรื่องมันก็ทำให้เราแบบอึดอัดแล้วก็แบบ คนมันไม่ได้คุยกันอ่ะ มันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มันอึดอัดไง เออ คุยไปคุยมา เออ มันไปกันไม่รอด เออ มันไปกันไม่รอด คุยกันไม่รู้เรื่อง เราก็เริ่มเริ่มเริ่มอายุเยอะแล้วไง เริ่มรู้แล้วไงว่า เออ อะไรคือสิ่งที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยอะไรก็จะมีเยอะแยะพวกที่มาจีบก็จะมีประเภทหน้าหม้อ หน้าหม้อในที่นี้ก็หมายถึงเจ้าชู้นั่นแหละ ก็คือไม่ได้คบใครจริงๆจังๆ แค่วันนี้มันมันพาเราไปกินข้าว วันพรุ่งนี้มันก็พาคนโน้นคนนี้ไปนอนด้วยอะไรเงี้ย พาเราไปกินข้าว เดี๋ยวมันก็พาคนนั้นไปกินข้าว พาคนนี้ไปกินข้าว เออ เจ้าชู้ประตูดินเราก็ไม่ไหววะ คนแบบนี้ เออ เราไม่ชอบคนเจ้าชู้เป็น เป็นอันดับหนึ่งเลย เออ ผู้ชาย อันดับหนึ่งคือเจ้าชู้เรารับไม่ได้จริงๆ เราจะไม่คุยต่อกับคนแบบนี้ อืม ถ้ารู้ว่าเจ้าชู้ปุ๊บเลิกคุยทันที เสียเวลา เสียเวลาชีวิตเนาะ เออ แล้วก็สองคนที่แบบติดการพนันอะไรสักอย่างหนึ่งอะติดการพนันอะไรสักอย่างหนึ่งอะคนแบบนี้เราก็ไม่คบเหมือนกันนะ ถ้าเรารู้นะ เราไม่คบเลย เสียเวลาชีวิต เออ ต่อให้คบไปรวยแค่ไหน ถ้าติดการพนันก็จนได้เนาะ อืม นั่นแหละ เราก็จะไม่คุยต่อคนแบบนี้ สรุปในชีวิตจริงคนจีบมากมาย แต่ไปกันไม่รอดสักคน มีแต่คนที่แบบไม่พร้อม เออ ไม่พร้อมดูแล ไม่พร้อม ไม่พร้อมสร้างครอบครัว ไม่ ไม่พร้อมที่จะมีพันธะผูกพันอะไรเงี้ย อืม เราก็เลยคิดว่า เออว่ะ เราก็ไม่ได้ฝืนตัวเองหรอก แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม เราก็ไม่ได้ฝืนตัวเอง เราก็โอเค ในเมื่อมันไม่ได้แล้ว อยู่พัทยาหลายปีแล้วก็แม่ง หาแฟนยากจริงๆเลยว่ะ อะไรเงี้ย ในเมื่อมันไม่ได้เราก็เลยนั่นแหละ ตัดสินใจ ไปหาไปหาเพื่อนคุยในเว็บหาเว็บหาคู่ไปหาเพื่อนคุยในเว็บเว็บที่คุยกับต่างชาติ ความความคาดความคาดหวังเป็นศูนย์อ่าความคาดหวังเป็นศูนย์เพราะเราเราไม่ได้คาดหวังอะไรอีกแล้ว เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วสามสิบสามสิบเอ็ดเนาะไม่มีความคาดคาดหวังอะไรใดๆกับชีวิต <laughs> แต่แค่ก็ก็แอบมีความหวังเล็กๆน้อยๆแล้วทีนี้ <sighs> หาผัวนี่มันหายากจริงๆ หมายถึงนะหาผัวที่แบบ หวังหลอกพันน่ะมีเยอะ แต่ไอ้ประเภทที่คบกันจริงใจ อยู่อยู่ด้วยกันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรเงี้ยมันมันหายากซะเหลือเกินนะคะทุกคนหายากซะเหลือเกินอืม นี่แหละ บางคนนะได้ผัวคนแรกนะก็โชคดีเลยเออได้ผัวคนแรกแล้วดีเลยวู้โชคดีเหมือนถูกหวยได้ผัวคนแรกแล้วเป็นคนดีขยันทำมาหากินโชคดีเหมือนถูกหวย แต่หลายคนก็ไม่ได้โชคดีเหมือน